นี่ทุกคน เช้านี้ณบ้านแม่รีสอร์ทนะฮะใครจะมาเส้นเลยค่ายสุรศักดิ์มาพหลทางนี้นะฮะ ทางไป จริงๆก็ประมาณกี่กิโลจาก ก็พอสมควรเหมือนกันเนาะ ก็ไม่ไกลนะทุกคน อยู่เส้นพหลแล้วก็เลี้ยวซ้าย มาทางค่ายสุรศักดิ์โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์นะฮะ ดูบรรยากาศสิทุกคน นี่ สวยงามนะฮะทุกคน สวยงามมากอ้าว ซูมเอาออก ให้เห็นบรรยากาศห้องเลิศนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศอลังการมากมุมถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้เราไม่เคยเห็นต้นอะไรทุกคนรู้ไหม อันนี้ เหมือนกับเป็นพืชน้ำนะ เนี่ย สวยงาม แต่ถ้าเกิดเอามาใส่ในน้ำมันจะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคน นี่ค่ะ มันจะลอยสวยนะมีปลาเล็กๆๆๆมันเหมือนกับเป็นจอกแหนงใช่ไหม นี่ฮะทุกคน นะฮะสวยมาก บรรยากาศ นะฮะ เก็บบรรยากาศนะฮะ ล้อมรักอันนี้ชื่อตึก ถนอมล้อมรัก ไออุ่น เป็นชื่อตึกอาคารนะฮะทุกคนเนี่ย สวยงามมาก นะฮะ มุมถ่ายรูปเยอะมากก็มาหน้าหนาวจะยิ่งดีเลยนะทุกคน นี่ฮะ เลิศมาก นะฮะ นี่ฮะ มีห้องอาหารด้วยนะฮะทุกคน ระเบียงอันนี้หนุมานประสานกาย ด่างด้วยนะฮะทุกคน นี่ฮะ คลิปสั้นๆยามเช้า นี่ฮะ สวยงามทุกคน นี่ฮะ ครับให้เด็กเล่นได้ อากาศดีเนาะ อันนี้พวงครามนะจ๊ะ พวงคราม เดี๋ยวเราไปนั่งชาร์จแบตด้านในดีกว่า อาหารเช้าจะเป็นเซตนะฮะเช้านี้นะคะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศเลิศมากทุกคน อลังการนะฮะวิวสวยมาก นะครับ นี่นะครับ อยากให้ทุกคนได้มาโอ้ยถ้ายิ่งหน้าหนาวนะทุกคนเอ้ยนะฮะถ้าเกิดเราออกไปทางนี้ ออกไปทางนี้ก็จะเป็นวัดม่อนพญาแช่ทุกคนเนี่ยหาทางรถแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ ม่อนพญาแช่มีวนอุทยาน วนอุทยานม่อนพญาแช่ทุกคน แต่แนะนำนะฮะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาพักที่นี่แล้วก็ไปวัดแจ้ น้ำตกแจ้ซ้อนนะฮะอุทยานแห่งชาติน้ำตกแจ้ซ้อนซึ่งห่างจากที่นี่มา 60-70 กิโลสวยมากไปและคุ้มเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันมีทั้งน้ำตกแล้วก็น้ำบ่อน้ำร้อนนะทุกคนอันนี้คือพูดแล้วอยากไปทุกทีเลย นะฮะยังไม่มีเวลาไปสักทีหนึ่งนะฮะมัวแต่อยู่ในเมืองแล้วก็นู่นนี่นั่นนะฮะต้องวางแผนกันติดต่อที่พักตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดไปที่อุทยานแจ้ซ้อนใช่ไหมบางคนจะชอบไปหารีสอร์ทแถวนั้นเป็นอำเภอเมืองปานนะทุกคน นะฮะไม่รู้ทำไมถึงได้ชอบที่นั่นมากเลย นะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนด้วยความที่มันมีน้ำตกแล้วก็น้ำร้อนอยู่ที่เดียวกันนะทุกคนเข้าใจไหมอารมณ์อย่างนั้นมันหายากนะ นอกจากจะมานั่งรถม้าในเมืองเที่ยวตลาดกองต้าวัดเจดีย์หลวงเจดีย์ซาวเยอะแยะวัดที่ไปถ่ายทำละคร เพลิงพระนาง ก็อยู่ที่จังหวัดลำปางด้วยลองไปหาดูนะทุกคน นะฮะหรือที่ตรงนี้ใกล้ๆกับณบ้านแม่รีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งด้วยนะฮะก็คือพลับพลา ป่องนักป่องนักก็คือมี หน้าต่างเยอะป่องแปลว่าหน้าต่างมี250บาน สวยมากที่มาถ่ายละครเรื่อง หนึ่งในซวงไงฮะทุกคน นะหนึ่งในซวงแล้วก็เรื่อง คุณชายเทพบุตรจุฑาเทพอะฮะที่มีเวอร์ชันมิวสีไวโอลินฮะนั่นก็เป็นอยู่ในห้องบรรทมห้องส่งห้องอะไรเขาเรียกห้องทรงงานของในหลวงร.9ที่เคยเสด็จประทับ นะฮะ บ้านป่องนักเนี่ยก็จะเป็น ที่ที่ในหลวงร.9กับร.7เคยเสด็จประทับค้างแรมนอนนะฮะ อย่างร.7เนี่ยนอนประทับที่นี่ นะฮะบ้านป่องนักเนี่ย1 เดือนเลยนะ พร้อมสมเด็จพระราชินีพระนางเจ้าลำไพพรรณีแล้วก็ในหลวงร.9ก็มาแค่คืนเดียว 2501นะใครเกิดหรือยังฮะ 2501 ก็ มากับพระพันปีหลวงตอนนั้นนะฮะ ดูน่าทานมากเลยทุกคน ไม่จัดไม่ได้นะฮะจะได้มีคลิปถ่ายมาฝากกันนะฮะทุกคนเช้าๆก็จะไปท่ามะโอดีไหมท่ามะโอไกลไหมเดี๋ยวลอง search หาใน map ใน Google ก่อนแต่ที่แน่ๆคือที่นี่คือณบ้านแม่ทุกคน เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนเนาะเพราะเมมเต็มทุกคนจ๋า